คาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย เสกแป้งผัดหน้า เสกน้ำมันหอมทาตัว เสกขี้ผึ้งสีปาก เป็นเมตตามหานิยมยิ่งนัก ใช้ได้กับทางเจ้านาย และทางสตรีเป็นอย่างดี หลวงพ่อกวย ท่านบอกกับลูกศิษย์ของท่านว่า ขอให้ศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะสวดพระคาถาหลวงพ่อกวยนั้น ท่านต้องมีความศรัทธาในพระคาถาด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตั้งจิตให้มั่น ตั้งนะโมสามจบไปพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีหน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและชั้นดิน เหมือนช้างรักงาป่ารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมกล้าวเข้าอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดูเอหิกระนิโยอิติปิโสภควานะลีติ อิติมานิยะมะ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีหน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและชั้นดิน เหมือนช้างรักงาป่ารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าเข้าอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดูเอหิกระนิโยอิติปิโสภควานะลีติ อิติมานิยะมะ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีหน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและชั้นดิน เหมือนช้างรักงาป่ารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าเข้าอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดูเอหิกระนิโยอิติปิโสภควานะลีติ อิติมานิยะมะ